ของใหม่อะแม่ก็เลยแบบเอฟแล้วก็
มีหมีลูกด้วย
ใช่ อ่า มีลูก มี มีแม่กับลูก ก็ยังใหม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เอาไว้จับฉลากปีคือ
รถ
รถบังคับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel
ชาแนล ไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชาแนลไร วันนี้ทำภารกิจซื้อของเข้าบ้าน
อันนี้เอฟของจากโกดังมาอีกแล้ว อันนี้วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าแม่มีของเล่นมาเซอร์ไพรส์ไบร์ทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ แต่อย่างน้อยก็มีตุ๊กตา คือแม่ชอบตุ๊กตามากๆเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันดู ตูด ไม่ใช่ตูดมันใช่ไหมลูก
เออเออเออ
กล่องต่อกล่อง กล่องแบบต่อกัน ตื่นเต้นละสิ ไม่นะ เขาคงแกะแบบนี้ลูก เออ
ทำไมแม่ทำไมทุกคนแก่เพลงตาได้
มาแล้วเชียร์ มันเป็นแบบมากล่องต่อกล่องมันคว่ำกันอยู่
อ่าฮะ
โอเค แกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเปิด เอ้า ยังเหลืออีกด้านหนึ่ง
มันเปิดไม่ได้อะ
เอ้าถูกแล้ว ถูกแล้ว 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 อ่า
โอ้ ตุ๊กตา
เห็นไหมตัดเลยดีกว่า
แม่สั่งมาเยอะแยะไปหมด
แม่ก็ไม่รู้ แม่เอฟไปได้ยังไง อันนี้อะไรอะลูก
ตุ๊กตา
เฮ้ย อันนี้แม่ไม่ได้ อันนี้ ใหม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เอาไป มันเป็นของใหม่นะ
แม่ค่ะทำไม
เนี่ยมันเป็นของใหม่แบบครอบครัวไง
ทำไม
นี่ไง เป็นสีน้ำตาลเห็นไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เห็นไหมว่ามันเป็น
อันนี้เป็นพ่อหมีใช่ไหมคะ
เป็นเป็นสีน้ำตาลกับสีครีมเนาะ เป็นครีม ครีมออกมนๆหน่อย แต่มันก็ ก็โอเคเนาะ เอออันนี้
อันนี้เป็นพ่อเหรอ
ใช่ ก็บอกเป็นพ่อ
พ่อหมีเหมือน
ใช่ ก็เลยบอกว่าเป็นครอบครัวค่อนข้างแพง แม่ แม่เอามาตรงนี้ แล้วก็
มีไดโนเสาร์
กิ้งก่าลูก จำได้ไหม กิ้งก่าตัวนี้ตัวจากไหน จากเรื่องอะไร จากเรื่องอะไร
ไม่รู้
Frozen ป่ะ
เฮ้ย
นี่ไง Frozen ไงที่มันเป็นไฟอะไบร์ท ที่มันเป็นไฟอะใช่ป่ะ ใช่ตัวนี้ป่ะ
นี่เรามันเล่นยังไง
ไม่เล่น มันเป็นตุ๊กตาเฉย
นี่มีอันนี้ด้วย
ๆอ่ะเดี๋ยวนะวางนี้ดีกว่า
นี่มีอันนี้ด้วยแม่
เฮ้ยอันนี้อะไรเนาะ อันนี้เหมือนจุก จุกอะไรอะ แม่เอฟอะไรมา อ้อ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้เขาออกมาประกอบข้างนอก อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาทีละอย่างก่อน อันนี้เป็นกระเป๋า อันนี้แม่จะเอาไปแจกเด็กๆนี่
น่าจะเป็นกระเป๋าของเด็กแล้วอะ
ใช่ นี่ เป็นกระเป๋าอังปังแมน นี่ เอาไปแจกเด็กๆไง แบบเห็นเขามีกระเป๋าแบบเก่าแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยเออเออเอฟมาให้เขาอะไรเงี้ย
แม่ค่ะ มีแล้วก็มาอีกแล้วอ่ะ
ใช่ อันนี้เลโก้ เลโก้นี่เก่าหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ้โหอีกเยอะเลย
อ่าโอเค
อันนี้
หมดแล้วลูกใกล้หมดแล้ว อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ลูกแป๊บนึงนะ อ่าอันนี้อันนี้ถือไว้ก่อนถือให้แม่แม่ก่อน
เปิดให้ดูนะนี่ไง
อ่าอันนี้แหละเดี๋ยวแม่จะรีวิวให้ดู อ่ะไปเก็บกล่องให้แม่หน่อยค่ะ
อึ๊บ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 
อันนี้แหละเราต้องมาประกอบเอง
ค่ะสวยมากเลย
นะ
สวยมาก
ใช่แล้วแม่เอากรรไกรไปไว้ไหนอ๋อโอเค อืม
แล้วทำไมกระทะใบใหญ่จัง
ไม่ได้ มันไม่ใช่กระทะเลย
ไปคิดว่ามันเหมือนกระทะ
มันไม่ใช่กระทะหรอก มันเป็น
อยากขอแกะไปจะดูหน่อยนะอยากรู้แล้วเนี่ย
เออแป๊บนึงนะคะแม่กลัวกรรไกรจะทิ่มหนูว่าสิ อ่าอันนี้เป็นเก้าอี้นั่ง อ่าวางไว้ก่อน
ทำไมก็
อ่า
อ้า
อันนี้
ไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน อันสุดท้าย
ไอ้ก็อันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
มันเหมือนจะใช่นะแม่
อันนี้แหละ เดี๋ยวนะ
แม่ค่ะ
ขาลูก
คิดออกแล้วว่าเวลานั่งใช่ไหมแล้วก็เอาเท้าหยิบไว้ตรงเนี้ย
อ่ะรู้หรือยังว่ามันเป็นอะไรนะ
ไม่รู้เป็นเก้าอี้นั่ง
มีพวงมาลัยมาด้วยอ่ะ
ไม่อยากเอาไม่อยากเอาโอ้โห
มันคือ
รถ
รถบังคับนี่ที่มันเป็นเหมือนในห้างนะไบร์ทก็อยากได้ นี่แม่ก็เลย
สั่ง
เอฟมาซะเลยร้อยห้าสิบบาทไบร์ทเดี๋ยวหล่นลูกแป๊บนึงค่ะวางไว้ก่อนนะไบร์ทอย่าเพิ่งจับนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่ถาดก่อนเดี๋ยวเพิ่งจับนะเดี๋ยวมันหล่นลงไปแล้วก็เสียเลย แม่เคลียร์ให้เสร็จก่อน
ไปยังจะแรกจะแรกเลยแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราต้องมาประกอบกันเอา
เปิดกล่อง
เปิด
ของ
เอ่อเปิดกล่องของเล่นญี่ปุ่นของของของเอฟจากญี่ปุ่นเนาะ
ของ ใช่ค่ะ
เออ มีเท่านี้ค่ะวันนี้ ค่ะแล้วพบกันใหม่ดูว่า ครั้งหน้าแม่เอฟจะเป็นอะไรนะคะแต่ของเล่นนี้เดี๋ยวแม่ขอลองประกอบก่อนแล้วก็จะเป็นคลิปต่อไปเนาะ
โอเค โอเคค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย